คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ คันนี้ <laughs> เฮ้ยเครื่องตัวนี้เดี๋ยวมาดู ตัวนี้สุดยอดเลยครับช่างไทย เครื่องนี้เป็นเครื่อง ดับเบิลยู โอ สี่ ดี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงนะครับ ตอนนี้กำลังชโลมน้ำยาตัดออกมาจากรถอยู่พะเยา นะคันนั้นเดี๋ยวมาดูคันนี้ว่า คนไทยเก่งแบบไหนนะครับเครื่องตัวนี้เดี๋ยวมาดู นะตอนนี้ก็กำลังจะล้างนะครับนี่เครื่องดีๆเลย นี่ด้วยน้ำยามาวิน นะฮะ น้ำยามาวินเซียงกงนะ ชโลมไว้นะฮะเดี๋ยวมาดูมา นี่ สุดยอด คนไทยนี่ นี่นี่นี่ดูดูดู นะ เบรกมือ แต่ง เบรกมือแต่ง นะครับ นี่เป็นดิสเบรกของรถ รถใหญ่ด้วยนะไม่ใช่รถมอไซค์นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่แต่งก็ ตัวนี้ทำได้ลงตัวอยู่แต่ตัวนี้ยังหาน็อตแบบ ที่เหมาะสมกันยังไม่ได้เท่าไหร่นะแต่ใช้งานได้นะตัวนี้ใช้งานได้ นะฮะผม อ่าทดลองแล้ว ตัวนี้ นะทดลองแล้วข้างบนเนี่ยจะเป็น เอ่อเหมือน ของรถแต่งอะรถแต่งอะ รถเก๋งแต่งพวกนี้เขาจะเวลาดึงเบรกมือนะ มันจะเป็นเหมือนกระบอกเบรกนะครับพอดึงปุ๊บน้ำมันมันก็ข้างบนจะเป็นกระบอกเบรกใช่ไหมมันก็จะยันเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็มาทำ ตัวนี้ให้อยู่ นิ่งๆเลย นะ เนี่ย เนี่ยครับตัวนี้ก็ฝืดเลยเนี่ยไอ้ติดเกียร์อันนี้ติดเกียร์ไม่ได้ฝืดหรอก นะนี่ฮะรอยยังมีอยู่เลย เบรกมือแต่ง นะก็ลองไปใช้ดูนะลองไปทำดูใครหาเบรกมือแบบ ตรงรุ่นไม่ได้ก็นี่ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ เนี่ยเจาะรูตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย เจาะรูร้อยแล้วก็ เข้ามาแล้วก็ ขันตรงนี้นะ นี่ครับ กระบอกเบรกครับ กระบอก กระบอกเบรกแต่งช่วยได้เยอะนะพวกนี้นะผมบอกไว้เลย ใครมีเบรกมือเนี่ยอย่าว่าไม่สำคัญนะ แต่เวลาจอดเนี่ยต้อง เอาไม้รองด้วยนะเวลาจอดรถหนักๆนะครับแต่อันนี้ก็เหมือน ช่วยได้ผมเคยขับอยู่ เอฟ ซี คันนึงนะ เอฟ ซี รถ ผมนี่แหละนะฮะ เวลาลากรถเนี่ยมันเบรกไม่ค่อยอยู่เบรกเท้าไม่ค่อยอยู่นะเราดึงดึงเบรกมือช่วยนะช่วยได้เยอะเลยนะครับตัวนี้ นะรถหนักๆเนี่ย เบรกมือช่วยเท้าก็เหยียบเบรก ข้างบนก็ดึงเบรกมือช่วยนะฮะตัวนี้สำคัญอยู่นะเอา ลองไปใช้นะครับลองเอาไปใช้กันดู แต่งครับ นะฮะเป็น เบรกมือแต่งนะฮะเกียร์ก็นี่ ร้อยสิบเจ็ดใครหาอยู่จับหน้านะตัวนี้เป็นจับหน้า ถ้าเป็นร้อย ยี่สิบ จะเป็นจับท้ายนะเกียร์ตัวนี้เป็นร้อยสิบเจ็ดนะครับ เป็นตรงรุ่นก็เป็น เค เอ็ม นะเป็น เค เอ็ม หัวแบบนั้นแหละนะฮะแต่เครื่อง ดับเบิลยู โอ เนี่ยนะอ่ะฝากไว้ด้วยครับ เบรกมือแต่ง